พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
อยากจะเอาใจคนที่ชอบทานไก่ทอดนะครับไก่ทอดก็มีหลากหลายสูตรมากทีเดียวสูตรนี้มากับซอสส้มซึ่งซอสส้มแบบสูตรง่ายๆนะครับเขาก็จะใช้แยมผิวส้มใช้โชยุใช้น้ำตาลประมาณนั้นแต่สูตรนี้เราจะทำให้มีรสชาติที่มีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะชอบไปทำพร้อมกันเลยครับ เราจะหมักไก่เป็นเวลาสั้นๆนะครับซึ่งพลใช้สะโพกไก่นะครับเราหั่นให้เป็นชิ้นขนาดประมาณสัก1นิ้วนะครับเราใส่ลงในถุงถนอมอาหารนะครับเพื่อทำให้เครื่องปรุงรสเนี่ยเขากระจายทั่วดีแล้วก็ทำงานง่ายส่วนประกอบในการหมักน้ำมันงาเหล้าจีนไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับพริกไทยเล็กน้อยและเกลือครับผมหลังจากที่หมักเสร็จนะครับเราจะนำไปพักในตู้เย็นในการพักในตู้เย็นเนี่ยนะครับเราพักอย่างน้อย1ชั่วโมงหรือว่าอย่างมากก็ไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับเพราะว่าในส่วนเครื่องหมักไก่ของเราเนี่ยมีเกลืออยู่ด้วยไม่งั้นมันจะดูดน้ำออกมาจากไก่เยอะเกินไปนะครับแล้วก็ไล่อากาศออกแบบนี้พับถุงนะครับเนี่ยฮะทำให้ประหยัดพื้นที่ตู้เย็นกดๆแบบนี้นะครับนำไปพักในตู้เย็น1ชั่วโมงครับในการทำไก่ทอดซอสส้มนะครับตัวซอสส้มเนี่ยมีหลายสูตรแต่วันนี้ที่เอามาฝากจะเป็นสูตรที่รสชาติมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะใช้เปลือกส้มแบบนี้ครับพลซื้อจากร้านขายยาจีนนะครับก่อนที่เราจะนำมาใช้เนี่ยเราต้องบูมเขาก่อนให้เขากลับมาดูดน้ำนะครับแช่ลงในน้ำแบบนี้ครับใช้เวลาไม่นานครับประมาณสัก10นาทีก็ได้แล้วในระหว่างนี้เรามาเตรียมส่วนประกอบของน้ำซอสกันนะครับ ถ้าเรายังไม่ใช้นะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปพักในตู้เย็นได้และตอนนี้ไก่ของพลนะครับหมักได้1ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะไปเพรปตัวไก่นะครับโดยการเค้ากับแป้งข้าวโพดบางๆแล้วนำลงทอดครับน้ำมันนะครับใส่ลงในกระทะสิ่งที่พลจะทำนะครับก็คือว่าเราจะนำชิ้นไก่เนี่ยไปคลุกเคล้ากับแป้งข้าวโพดแป้งข้าวโพดทั้งหมดเนี่ย50 กรัมแต่พลจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือทำให้ตัวแป้งเนี่ยกระจายทั่วๆเราใส่แป้งลงไปในถุงถนอมอาหารแบบนี้นะครับแล้วเราก็แบ่งไก่ลงไปครึ่งส่วนซึ่งในการคลุกเคล้ากับแป้งนะครับน้ำมันต้องอุณหภูมิได้แล้วเราถึงค่อยคลุกนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อสมมติเราคลุกเคล้าแล้วเราทิ้งไว้นานเนี่ยครับตัวน้ำในไก่มันจะออกมาทำให้แป้งด้านนอกครับไม่ได้เคลือบแบบดีอ่ะแล้วไก่ตรงนี้นะครับพลก็แบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะครับใส่ส่วนแรกลงไปก่อนจับให้ถุงเขาแบบโป่งๆนะครับลมเยอะๆ เขย่าครับผม เขย่าเสร็จแล้วนะครับนำออกจากถุงเลยครับผมใส่ลงในกระชอนนะครับล่อนแป้งส่วนเกินออกนั่นเองนะครับเสร็จแล้วน้ำมันของเรา180 องศาแล้วครับนำลงทอดเลยครับเวลาที่ลงทอดเนี่ยหยิบลงไปเป็นชิ้นแบบนี้ครับการใส่ลงไปทีละชิ้นทำให้ อุณหภูมิน้ำมันเนี่ยครับเขาปรับตัวตามทันนะครับจังหวะแรกที่เราใส่ลงไปอย่าเพิ่งไปคนเขานะครับถ้าคนเนี่ยแป้งมันจะหลุดเราทอดไปสัก1นาทีแล้วเราค่อยใช้ตะเกียบคนเบาๆครับสังเกตจากฟองน้ำมันนะครับตอนที่เราใส่ไก่ลงไปครั้งแรกเนี่ยฟองน้ำมันจะเล็กและละเอียดแทบจะไม่เห็นชิ้นไก่ตอนนี้ฟองน้ำมันน้อยลงเราเริ่มคนได้ครับคนเบาๆนะครับเพื่อให้ชิ้นไก่เนี่ยเขาโดนความร้อนทั่วถึงกันดีพอเราทอดถึงจังหวะหนึ่งเนี่ยน้ำมันใสหมดเลยเอาแค่ผิวข้างนอกของเขาเนี่ยครับมีลักษณะที่กรอบขึ้นมาเล็กน้อยเพื่อเกาะซอสได้ก็เพียงพอแล้วเอาละครับตักขึ้นมาพักครับผม สังเกตจากน้ำมันนะครับน้ำมันใสละไก่เราเริ่มนิ่งนะฮะผลค่อยๆตักออกมานะครับเอาละครับเรานำชิ้นไก่ออกมานะครับพักให้เขาเย็นลงเล็กน้อยตอนนี้เดี๋ยวพลจะถ่ายน้ำมันออกจากกระทะนะครับแล้วเราก็เริ่มประกอบให้เป็นรูปเป็นร่างกันได้เลยครับกลับมาดูที่ผิวส้มที่พลแช่น้ำไว้นะครับตอนนี้นุ่มดีแล้วเราซับน้ำก่อนครับเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปคั่วนิดหนึ่งนะครับ ซอสที่เราพักไว้รีบคนครับผมเพราะข้างล่างมีแป้งข้าวโพดอยู่ใส่ลงไปครับผมเคี่ยวครับผมระหว่างนี้นะครับชิมได้การชิมทำให้เรามั่นใจว่าเราได้รสชาติแบบที่เราชอบแล้วพลเคี่ยวมาประมาณ2นาทีนะครับซอสของเราข้นได้ที่แล้วครับปิดไฟครับผมใส่ไก่ลงไปครับ พอชั่นที่พลทำรับประทานกับข้าวสวยได้ 3-4 คนสบายๆครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูเอาใจคนชอบไก่นะครับไก่ทอดซอสส้มครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ